สวัสดีครับ ผมนายปานเทพผิวดำนิล จากบริษัท ปิโตรพลัส อินโนเวชั่นทูลส์ จำกัด และเจ้าของเพจ Lesson One ผมเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการ Digital Transformation Expert Platform ที่จัดขึ้นโดยสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทย วันนี้จะขอมาพูดในเรื่อง Digital Transformation with Design Thinking หรือแนวทางการทำ Digital Transformation ด้วยแนวคิดของ Design Thinking รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยครับ Digital Transformation คืออะไร คำถามนี้ถือเป็นคำถามที่สำคัญมากๆ เพราะหากเราเข้าใจผิดตั้งแต่ต้น รับรองได้ว่าโอกาสที่เราจะไปถึงเป้าหมายก็จะน้อยลงอย่างแน่นอน หลายๆคน พอได้ยินคำว่า Digital Transformation ก็คงจะมุ่งเป้าไปที่คำว่า Digital ซึ่งก็จะทำให้อดคิดไม่ได้ว่ามันคือการเปลี่ยนกิจกรรมหรือธุรกิจของเราให้รองรับกับ Digital Technology และสุดท้ายงานนี้ก็มักจะถูกโยนไปให้ฝ่าย IT เป็นผู้รับผิดชอบ อันที่จริงแล้ว Digital Transformation นั้นไม่ได้เน้นไปที่ Digital Technology เป็นหลักอย่างที่เราคิด แต่มันเป็นเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์ และการวางแผนงาน เพื่อที่จะสร้างคุณค่าของเรา หรือ Value Proposition ให้ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ก็จำเป็นจะต้องมีการปรับองค์กร หรือการ transform นั่นเอง เพื่อให้การทำงานขององค์กรของเรานั้นทันกับเทคโนโลยีต่างๆ แล้วทำไมเราต้องทำ Digital Transformation สาเหตุหลักก็คือ ความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่มากระตุ้นความต้องการของลูกค้าให้เปลี่ยนไปก็คือเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็วนั่นเอง เราอาจพูดได้ว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันนั้น เป็นรูปแบบของกราฟ exponential หรือเส้นกราฟสีแดงที่เราเห็นกันอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน การพัฒนาธุรกิจในรูปแบบดั้งเดิม มักจะออกมาในรูปแบบของเส้นกราฟเชิงเส้น หรือเส้นกราฟสีฟ้าที่เราเห็นกันอยู่ ซึ่งเมื่อดูจากภาพ มันจึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่จะเกิดแกปหรือช่องว่าง ระหว่างความต้องการของผู้บริโภคกับการตอบสนองของผู้ประกอบการ แน่นอนครับ เมื่อมีช่องว่างเกิดขึ้น ก็ต้องมีคนเห็นมันและหาทางตอบสนองต่อสิ่งที่หายไปให้กับผู้บริโภค พวกเขาเหล่านั้นมักถูกเรียกว่าสตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพที่สามารถตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้รวดเร็วและดีเพียงพอ ก็จะสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วตามไปด้วย หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วในเมื่อสตาร์ทอัพทำได้ ทำไมเราจึงทำไม่ได้บ้าง ความจริงก็คือ พวกเราก็สามารถทำได้ครับ หากเรามีความเข้าใจมากพอในเรื่องเหล่านี้ เราจะมาพูดกันถึงแนวทางในการทำ Digital Transformation สิ่งแรกที่เราต้องนึกถึงก็คือคำว่า why หรือก็คือเราจะทำ Digital Transformation ไปทำไม เป้าหมายของการทำ Digital Transformation ของเราคืออะไร เราต้องหา Value Proposition หรือคุณค่าของเราที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าให้ได้ก่อนเสมอ เพื่อกำหนดมันเป็นเป้าหมายหลัก สิ่งที่ต้องระลึกไว้เสมอ เมื่อเราจะส่งมอบสิ่งใดให้กับลูกค้าก็คือ Don't do what you want to do, just do what the customers want. อย่าทำในสิ่งที่คุณอยากทำ แต่จงทำในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เพราะฉะนั้น value proposition ที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้า จะต้องอ้างอิงมาจากความต้องการของลูกค้าจริงๆ ไม่ใช่การนั่งเทียนเอาเอง เมื่อได้เป้าหมายที่ต้องการแล้ว เราถึงจะมาเลือกแนวทางที่เราจะดำเนินการ transform หรือปรับเปลี่ยน ซึ่งในที่นี้เราจะมองแนวทางดังกล่าวออกมาใน 3 มิติ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. Customer Experience หรือการปรับเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อให้ประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับจากสินค้าหรือบริการของเราดีขึ้น 2. Operational Process คือการปรับเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อให้กระบวนการทำงานภายในขององค์กรของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3. Business Model หรือการปรับเปลี่ยนโมเดลทางธุรกิจของเราให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าและบริการ หรือแนวทางการทำธุรกิจก็ตาม ทั้งนี้ทั้งนั้น เราสามารถทำในบางมิติ หรือจะทำในทุกมิติเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า value proposition ที่เราตั้งไว้เกี่ยวข้องกับในมิติใดบ้าง แนวทางในการปรับเปลี่ยนแต่ละมิติของเรา จะอ้างอิงจาก Data หรือข้อมูลที่เรามี โดยใช้เทคโนโลยี และแนวคิดของ Design Thinking เป็นตัวช่วยดำเนินการ Design Thinking คืออะไร Design Thinking คือกระบวนการคิดเชิงออกแบบ ที่เน้นไปที่ตัวลูกค้าเป็นหลัก โดยอาศัยการทำความเข้าใจ การวิเคราะห์ปัญหา จากนั้นก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการหาทางออก แล้วนำทางออกที่ได้มานำเสนอและทดสอบกับลูกค้าอีกที ในบางกรณี เราอาจเรียกแนวคิดแบบ Design Thinking นี้ว่า Customer Centric ก็ได้ กระบวนการของ Design Thinking แตกต่างกันไปตามแต่องค์กรที่นำมันไปใช้ ในที่นี้จะขอพูดถึงแบบของ Stanford D School ซึ่งจะมีขั้นตอนต่างๆดังต่อไปนี้ 1. Empathize หรือการทำความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง เพื่อมองหาปัญหาต่างๆ ที่ลูกค้าพบเจออยู่ อาจทำได้โดยการสังเกตพฤติกรรม การพูดคุย หรือการสัมภาษณ์ และการเข้าไปร่วมประสบการณ์จริง หากเราทำขั้นตอนนี้ได้ดี เราจะสามารถค้นหาความต้องการที่ซ่อนอยู่ เข้าใจเหตุผล หรือแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังความต้องการนั้น รวมไปถึงการค้นพบกลุ่มลูกค้าที่ใช่จริงๆ ว่าเป็นใครด้วย 2. Define หรือการตั้งกรอบปัญหา ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่เรานำสิ่งที่ได้จากกระบวนการ Empathize มาวิเคราะห์ และทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อที่จะนำความเข้าใจที่ได้ไปตั้งเป็นโจทย์เพื่อหาทางออกต่อไป 3. Ideate หรือการระดมความคิด ขั้นตอนนี้จะเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ในการหาไอเดียที่น่าจะเป็นทางออกของโจทย์จากขั้นตอน Define โดยในขั้นตอนนี้อาจแบ่งได้เป็น2ส่วนย่อยๆ คือ 3.1 การระดมความคิด ขั้นตอนนี้เราจะเน้นเชิงปริมาณเอาไว้ก่อน ก็คือให้ทุกๆคนในทีม ช่วยกันหาทางออกของปัญหาออกมาให้ได้มากที่สุด โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการคิดนอกกรอบ เพื่อหาแนวทางใหม่ๆ ในการแก้ปัญหานั้นๆ 3.2 การประเมินคุณภาพ คือการนำความคิดมากมายที่ได้มา พิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในทุกๆแง่มุม เพื่อเลือกไอเดียที่น่าสนใจออกมา สิ่งสำคัญก็คือ ทั้งสองขั้นตอนย่อยนี้ต้องแยกออกจากกัน ห้ามทำไปพร้อมๆกันโดยเด็ดขาด 4. Prototype หรือการสร้างต้นแบบ เป็นขั้นตอนการนำไอเดียที่เลือกไว้ มาสร้างเป็นตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการก็ตาม หลักคิดของขั้นตอนนี้ก็คือ ต้องสร้างให้ง่ายและราคาถูกที่สุด แต่ยังคงสามารถส่งผ่านไอเดียของเราไปถึงลูกค้าได้ เป้าหมายก็เพื่อให้ fail fast fail cheap fail forward นั่นเอง 5. Test หรือการนำต้นแบบไปทดลองกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะเก็บข้อมูลให้มากขึ้น ดูความพึงพอใจ รับ feedback และปรับเปลี่ยนตามความต้องการของลูกค้า ขั้นตอนนี้จะเน้นไปที่การทำงาน และการปรับแก้อย่างไม่หยุดนิ่ง หรืออาจเปรียบเทียบได้กับกระบวนการทำงานแบบ Lean ก็คือการ Build Measure และ Learn ซึ่งก็คือการสร้าง การทดลองวัดผล การเรียนรู้และปรับปรุง วนต่อเนื่องกันไป ทั้งนี้ทั้งนั้น อีกหนึ่งสิ่งสำคัญในกระบวนการ Design Thinking ก็คือ การใช้มุมมองของเด็กเพื่อมองปัญหาต่างๆ ซึ่งก็คือ ความอยากรู้อยากเห็น ความช่างสงสัย การไม่ตัดสินผู้อื่น และการรับฟังอย่างตั้งใจนั่นเอง แล้วเราจะเชื่อมโยงแนวคิดทั้งสองอย่างได้อย่างไร หากเราลองพิจารณาดูให้ดี เราจะเห็นความคล้ายคลึงกันของกระบวนการภายในแนวคิดทั้งสองแบบนี้อยู่ การค้นหา value proposition ที่ดี ก็จำเป็นต้องใช้กระบวนการ empathize เพื่อหาความต้องการที่ซ่อนอยู่ของลูกค้าให้ได้ ส่วนการพิจารณาว่าเราจะใช้การปรับเปลี่ยนในมิติไหนบ้าง ก็จำเป็นต้องใช้กระบวนการ define และ ideate เพื่อเลือกกรอบปัญหา แล้วพิจารณาว่าทางออกควรมาจากการปรับเปลี่ยนในมิติใด และสุดท้ายเมื่อเริ่มดำเนินการ ก็ควรใช้หลักการของ Prototype และ Test เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราทำ มันตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าจริงๆหรือไม่ และในระหว่างนั้น การใช้กระบวนการ Lean เพื่อปรับปรุงสิ่งต่างๆอยู่เสมอ ก็ช่วยให้เราตามทันความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้ด้วยเช่นกัน บทสรุปก็คือ ในแต่ละขั้นตอนของการทำ Digital Transformation นั้น เราสามารถนำเอาวิธีการทำงานด้วยแนวคิดของ Design Thinking และกระบวนการทำงานแบบ Lean Process มาประยุกต์ใช้ได้อย่างลงตัว ดังนั้น ความรู้และความเข้าใจในแนวคิดของ Design Thinking จึงเป็นสิ่งสำคัญ และจำเป็นอย่างมากในยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ แต่การที่จะสามารถประยุกต์ใช้แนวคิดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จำเป็นจะต้องผ่านการฝึกฝน และทดลองใช้มันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถส่งคนไปลงเรียนคอร์ส Design Thinking แล้วกลับมาเขาจะกลายเป็น Expert ในเรื่องนั้นได้ในทันที ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความเข้าใจและการเปิดใจยอมรับ รวมไปถึงการให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทีมผู้บริหาร หากเราสร้างสิ่งแวดล้อมที่พร้อมสนับสนุนให้คนใช้ความคิดสร้างสรรค์ ผมมั่นใจว่าเราจะสามารถค้นหาแนวทาง และวิธีการที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้า ได้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในยุคนี้อย่างแน่นอน อีริค ควอแมน เคยกล่าวไว้ว่า We don't have a choice on whether we digitally transform. The choice is how well we do it. แปลง่ายๆว่า ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกแล้วว่าจะทำ Digital Transformation หรือไม่ ทางเลือกเดียวคือทำมันให้ดีที่สุด หากเราเป็นเจ้าขององค์กร สิ่งจำเป็นก็คือ การทำความเข้าใจ ตระหนักถึงความสำคัญ และให้การสนับสนุนการทำ Digital Transformation อย่างเต็มที่ หากเราเป็นผู้บริหารในองค์กร เราต้องมีทัศนคติที่พร้อมยอมรับความเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้ไปกับมันอยู่เสมอ หากเราเป็นพนักงานในองค์กร เราต้องพร้อมเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เครื่องมือใหม่ๆ ให้ทันกับโลกและยุคสมัยอยู่เสมอ หากเราทุกคนพร้อมใจกันทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ผมเชื่อว่าพวกเราจะก้าวผ่านคลื่นแห่งการ disruption ครั้งนี้ และพร้อมที่จะคว้า opportunity ใหม่ๆ มาไว้ในมือได้ครับ ก่อนจากกัน ขออนุญาตฝากเพจ Lesson 1 ของผมเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นเพจที่จะคอยเอาข้อมูลและสาระดีๆ มาสรุป และแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ หากท่านใดสนใจจะดาวน์โหลดไฟล์ Presentation ชุดนี้ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เพจ Lesson 1 นะครับ ขอบคุณมากๆครับ